ครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมที่ดินติดลำธารพี่โอ้โหสวยมากเลยแปลงนี้เฮ้เป็นนส 3 กพี่ ครุฑเขียวพี่โอ้โหสวยงามมากติดลำธารนี่ฮะ อันนี้ให้ชมลำธารก่อนประมาณสัก2 นาที ที่ดินติดลำธารนี่ฮะยาว ติดลำธาร300 เมตรเลยพี่ แล้ววิวเขาใหญ่ เนื้อที่28 ไร่นะในเอกสารแล้วก็พบท5อีก2 ไร่เนาะ เนี่ยเขาขายอยู่ ไร่ละ600,000ถูกมากพี่ อันนี้อยู่ที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี อันนี้ก็ ให้ชมลำธารก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาชมด้านบนฮะวิวภูเขาฮะ วิวภูเขา360 องศา ก็เรียกอะไรวิวหลักล้านนะเนาะเดี๋ยวจะพาชมด้านบนครับอันนี้ชมลำธารน้ำใสๆสวยๆฮะเย็นๆนะแบบนี้เลย สวยงามมาก นี่ครับ ก็จะติดลำธารฮะ ความยาวติดลำธาร300 เมตร ที่เห็นท่อนี้ก็คือทางนะ ทางเข้าหาแปลงฮะเลี้ยวจากลาดยางมาเดี๋ยวพาไปชมฮะประมาณสัก100 เมตรก็จะถึงที่แล้วฮะ ประมาณนี้ฮะ อันนี้ชมทางก่อนฮะ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนว่าสวยแค่ไหนเนี่ย ยาวไปนู่นเลยพี่ ยาวไปนู่นเลย นู่น ยาวไป ยาวไปนี่ฮะ อันนี้ก็คือ ลำธาร น้ำใสๆสวยๆอันนี้ทางข้ามฮะ ทางข้ามหาแปลงเรา เดี๋ยวผมตัดภาพไป ด้านบนครับ เราไม่ต้องตัดแล้วยาวๆเลยยาวๆ เนี่ย อันนี้ก็อยู่ด้านบนฮะ แล้วก็ วิวภูเขา วันนี้ผมมากับ น้องชาย
ผมเป็นน้องชายพ่อเขา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกับผมและก็เสี่ยหมานอีกแล้ว
วันนี้ ฮาตลอดฮา
ติด ฮาตลอด
ที่แตกที่แตน
บางทีก็ไม่ฮาเหมือนกัน
หาเยอะปิด
นี่ติดลำธารอีกแล้ว แล้วที่เขานี่นะ30 ไร่
30 ไร่
10 ไร่
ในเอกสารก่อน
ในเอกสาร28 ไร่ครับ
28 ไร่เป็นนส 3 ก ครุฑเขียว
ครับ
ซื้อวันนี้ โอนวันนี้
อ่า
ซื้อวันนี้โอนวันนี้เลยเนาะ
อ่า
อันนี้ก็วิว โอ้สวยมากพี่เนาะ
ติดเขา
อ่า
เป็นที่แปลงใหญ่มากเลยดูเห็นกอไผ่ไหม
อ่า ใช่
สุดกอไผ่นู่นเลยเนี่ย
อ๋อไผ่น้องผมไม่ปลูกไว้ฮะ
ดีมากเลยปลูกไปกินหน่อไม้
อ่า
ที่หมานจะซื้อที่เพราะอยากจะกินหน่อไม้กันนั่นเอง
กินหน่อฮะหน่อ
ไม่เกี่ยวว่าซื้อที่ไว้ทำอะไร
ใช่
โอ้โหมือแท้
ก็พื้นที่เราก็โอ้โหกว้างมากติดลำธารพี่ ติดลำธารฮะมาดูแล้ว
ยาวเลย ยาวเลย
ติดลำธารเนี้ย
ติดภูเขา
แผนภาพดูก็300 เมตรพี่ ติดหน้ายาวๆ
ไปทางนู้นเลยไปนู่นด้วยไปนู่นด้วย
ก็เหมือนแบบว่า
ที่ป่าด้วยเนี่ยยาวไปนู่นเลยแต่มันมองไม่เห็น
ยาวไปนู่นเลย ถ้า
ต้องไปมองดูนะ
ตรงนู้นก็ไม่เห็นดิ
ไม่เห็นเหมือนกัน
มันเป็นแบบ คือเป็นป่าแล้วก็
ป่า
แต่ถ้าเรามาเขาเรียกอะไร มา clearing เนาะใช้ไมโคร clearing ทำลำธารแล้วทำ
จะสวยมากเลย
จะสวยสวยมากแล้วก็ทำแบบ
ครับ
เหมือนฝายชะลอน้ำอะพี่
อ่า
เอาหินมากั้นเนาะแต่มันก็มีหินอยู่แล้วน้ำใสเขียว
สวยๆใสๆ
สวยๆนวลๆใส
เอาภาษาเราดีกว่าอะไรนะที่เราพูดเคยประจำอะ อะไรนะ
ๆจะเนี่ย
หินสวยๆน้ำใสๆอะไรอะ
น้ำใสๆ ไหลเย็น
พูดอีกทีนึงเอาที่
ที่เดียวละที่ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม
ไหน สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมยังไงดีเนาะ
สี่เหลี่ยมเนี่ย
สี่เหลี่ยมค่อนข้างจะ
มันใหญ่มากเลย
จัตุรัสไหม ค่อนข้างจะจัตุรัสเนาะ เป็นน.ส 3 ก.ครุฑเขียว
ครับ
ก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็ อันนี้เขาขายอยู่ที่ไร่ละ
600,000 บาท
600,000 ครับ 600,000
600,000
600,000
ภาษาไม่ได้เลย600,000 บาทนะฮะ
600,000 บาทครับผม
แต่เราไม่แบ่ง
เราเขาขายยกแปลง
ยกแปลงเลย28 ไร่
28 ไร่แล้วก็พปทอีก2 ไร่ของเขา
เป็น30
30 ไร่
ครับ
แล้วก็ราคาก็
600,000
600,000 บาทต่อไร่เนาะก็เรื่องราคาก็ถ้าเกิดชอบก็
มาคุยกัน
เอามาคุยกับเจ้าของ
คุยกับเจ้าของ
คุยกันเลย
ครับเรามีหน้าที่ รีวิวให้เขา
present
หรือจะโทรมาถามเราก็ได้
เบอร์โทรของ
ของผมก่อน
ครับ
063 264 6495
ครับ
เบอร์เสี่ยหมาน
เบอร์พี่แอลอ่ะ
เบอร์พี่แอลพี่แอลไม่ได้มาวันนี้เบอร์เสี่ยหมานอีกเบอร์หนึ่ง
เบอร์เสียบาทครับ
092
ครับ ครับ
380 4583
ครับผมติดต่อได้
แต่ ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์ตั้งแต่6
ตั้ง
โมงเช้าไปยันเที่ยงคืน
เหรอที่
หลังจากเที่ยงคืนแล้วเราจะนอน
ตี 1ตี 2ก็โทรได้
มันเราปิดเครื่องแล้วพักผ่อน
โทรได้
โทรเบอร์เสี่ยหมานเบอร์เดียวผมปิดผมนอน
ไปครับเดี๋ยวพาไปชม
ไปเสี่ยหมาน
เดี๋ยวแผนภาพรีวิวไปเลย
หมานพาไป
ชมให้ เดี๋ยวไปหมุน เราให้รอบเลย
ไปสวิงสวิงสวิง
สวิงให้รอบเลย อันนี้เราก็พื้นที่ของเราก็
นี่
นู่นเลยฮะที่มองจากที่ผมยืนไปอีก200 เมตรฮะจากที่ยืนนะ จะไปนู่นเลยฮะ แล้วก็ ขวาไปนู่นเลยฮะหาก็ไผ่ด้วยนะฮะ
ก็ไผ่เลยวิวก็ไผ่ด้วยเลย
ก็ไผ่เลยไกลๆเลยนู่นเลยแล้วไปนู่นเลยฮะ ก็ไผ่เนี่ยที่เห็นนะเลยด้านนี้จะเลยก็ไผ่ไปประมาณสักเท่าไหร่ดี ประมาณสักไม่เกิน100 เมตรแล้วเนาะ
ไม่เกิน
ไม่เกินนั้นก็ไปนู่นเลยฮะวิวภูเขาฮะสวยๆวิวหลักล้านนะพี่โอ้สวยงามมากครับที่ดินแปลงนี้
สวยสวย สวยจริง
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ทางเข้า
ทางเข้ามาจาก ลาดยางนี่นะที่มองเห็นรถ
เห็นรถจอดได้เป็นทางเข้ามานี่
100 เมตรได้ไหมนี่
ประมาณ
ประมาณ
ประมาณนะ
100 เมตร
เข้าอันนี้ที่ส่วน เขาซื้อไว้แล้วอันนี้ที่ส่วนก็ประมาณกว้างประมาณ5 เมตรเนาะประมาณ5 เมตรแต่ตรงนี้ฮะน้ำมันซ้อเป็นปูนนะอันนี้ของเขา
น้ำก็
มันก็จะเป็น
เจ้าของก็ทำให้
น้ำมันซ้อขาดอะเนาะ
พาไปได้
อันนี้เจ้าของก็ทำให้
เดี๋ยวก็ทำให้เดี๋ยวทำให้
โอ้อันนี้ก็ทำให้ฮะ เขาทำให้ตอนนี้มันกว้างอยู่น้ำกว้างเขาจะทำให้เหลือแค่นี้พอ
โอ้ขยายออกนี่ขยายเท่านี้
<laughs> เอาขยายออกเลย เอาขยายเท่านี้
รถสวนกันได้
รถสวนก็ได้โอเคอันนี้ก็จะทำให้ฮะเพราะว่า
เดี๋ยวทำให้ไม่จอด
ถูกน้ำอ่ะ น้ำมันล้นข้ามเนาะแล้วมันซ้อขาดก็
น้ำมันแรง
อันนี้เขาเจ้าของที่เขา จัดการเรื่องที่เข้าแปลงได้สะดวกไม่มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าก็
ถึงไหม
ถึงแล้ว100 เมตร
ถึงแล้วไฟฟ้าถึงแล้ว
จากทางเดินเข้ามาถึงแล้ว
ถึงแล้ว
สัญญาณโทรศัพท์
มี
สัญญ
เดี๋ยวดูกัน
าณที่แอลมีไหมพี่
ไม่แอลไม่ได้มา
เดี๋ยว
เป็นอะไรกับพี่แอลเนี่ย
โอเคอันนั้นพูดปลอม ผู้เล่นสิ
มีสัญญาณโทรศัพท์มี
อ๋อโอเค
สัญญาณโทรศัพท์ได้
ครับผม ก็ที่นี่ที่ตำบล
ชะอม
ชะอม
อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะฮะ
เดี๋ยวเราแพนมาถึงนี้ดีกว่าเขาใหญ่สวยมาก
ไป
นี่นะ
หมานเดินไปอาจจะร้อนหน่อยผมทนไม่ไหว ผ้า
ตรงนี้นะ
เอาผ้าคลุมหน่อย
ภาค
เอาเลยจะไปดู
อันนี้มาชมด้านนี้เดี๋ยวมันจะเปิดอีกเนาะตรงนี้ก็ วิวสวยมาก
ไปดูแล้ว
ดูเลย โหตรงนี้ก็สวยนะ
สุดภูเขา นี่ด้านนี้
มาแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะแพนภาพให้ดูหมุนอีกรอบนึง
ขวามือ
เอาแบบ สวยๆ เนี่ยตัวนี้ มันหญ้ามันรกนะเราเข้าไปได้ฮะ
หมานแทนให้เขาดู
ครับนี่ฮะตามนี้เลยฮะ
ดูกล้อง ตามที่เห็นเลย
หมุนให้รอบเลยนะหมุนให้รอบเลย หมุนกลมไปเลย ให้รอบ อันนี้น.ส 3 ก.ครุฑเขียวซื้อวันนี้โอนวันนี้
ครับ
เนี่ยวิวสวยๆน้ำใสๆ
นส.3นี่
นส 3 ก
28 ไร่
28 ไร่
อบต.ให้2 ไร่เป็น30
เป็น30 ไร่
ครับ
ซื้อวันนี้โอนวันนี้ฟ้าวเด้อสิฟ้าวเด้ ซาเบิร์ด <laughs> เอาไปครับเดี๋ยวมาชมมาทานอีกรอบ เดี๋ยวปิดเบรกเนาะ โอเคไหม เอาอันนี้ของใคร เจ้าของ
ไม่มีก็ของเราเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ตอนที่เขามีในหน้ายายออยเขามา
อ๋อ
ทำแล้วมาแล้วมาปลอมนั่นไง เลยคืนเงินลูกค้าไปหมดแล้ว
อันนี้คือหลักที่เขาถูกแบ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะ
เขาแบ่งเป็นล็อก
อ๋ออันนี้หลัก
เขาเอาคืนครับเพราะว่า
น.ส 3ใช่ไหม
ให้เขาแต่เขายึด
ไม่ใช่เขาตอนแรกเขาทำหลักเพื่อแบ่ง
อ๋อโอเคโอเค
เขาวางมัดจำไว้200,000แล้วเขายึด
นะครับ
เราจะปิดเบรกตรงนี้หรือยังไม่ปิด
ก็ได้เลยฮะ
ปิดเบรกตรงนี้มา
มา ปิดเบรก
นี่ครับปิดกล้องตรงนี้เลยครับ
ปิดช่วย